สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บตอนนี้ก็อยู่กับพวกเราอีกแล้วนะครับ
บ
ที่ดรีมคาร์นอกสถานที่นะครับ วันนี้เรามีรถตรงนี้ครับ CivicFC คันนี้ได้มีการจัดชุดอะไรไปครับไบกอน
คันนี้นะครับผมนี่จากที่เห็นเลย CivicFC โหลดเตี้ย คันนี้โหลดด้วยวิธีการใช้โช๊คสตรัทของ Profender นะครับ ซึ่งมาใหม่ล่าสุดนะครับผม Profender
ไอที่ใส่รีโวใส่เอเวอเรสต์
อ่ะงงใช่ไหมปกติมันจะทำแต่รถออฟโรด
ใช่
มันมาทำรถ
ปกติมันใส่ออฟโรดนี่
มันมีทำรถเก๋งแล้ว
อ๋อมีรถเก๋งด้วย
ใช่ เดี๋ยวเรามาดู fitment กันก่อนนะ เรายังไม่พูดถึงในเรื่องศักยภาพการทำงานของมันนะ เดี๋ยวเรามาดู fitment กันก่อน
ระหว่างตัวขอบซุ้มล้อนะครับ กับตัวยางเนี่ยนี่ สอดเข้าไปครับ
สองนิ้วสอด
2 นิ้วสอดนะครับ มันฟิตฟิตครับ2 นิ้วสอดเนี่ย
ใช่ step
ไบคอนฟิตหรือเปล่า2 นิ้วสอด
ฟิตครับ นิ้วผมมันจะใหญ่หน่อยครับ
โอ้โห
<laughs> นิ้วผมไม่เล็กนะครับ
นั่นนิ้วมือหรือนิ้วเท้าครับนั่นน่ะ ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ นี่2 นิ้วสอดนะครับฟิตฟิตครับ เดี๋ยวพวกเราไปรับชม feeling กันดีกว่านะครับ ว่าหลังจากที่ร้าน Dreamcar Superwheel จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ได้มีการติดตั้งโช๊คสตรัทปรับเกลียวนะครับ ของทาง Profender เข้าไปในรถ CivicFC คันนี้แล้ว feeling จะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามา test รถกันนะครับ เจ้า CivicFC คันนี้นะครับ ได้มีการติดตั้งโช๊คสตรัทปรับเกลียวของ Profender ไปนะครับ สตรัทตัวนี้ปรับแข็งอ่อนกี่ระดับครับไบกอน
สตรัทตัวนี้จะปรับแข็งอ่อนได้ 16 ระดับ
16 ระดับนะ
ครับข้างหลังนี่จะเป็นระบบ Upside Down แกน
โอ้ข้างหลังได้ upside down เลย
ได้ Upside Down แล้วก็ตัวนี้มีข้อพิเศษอย่างหนึ่งคือปกติอ่ะข้างหลังเวลาเราจะปรับนิ่มแข็งใช่ไหมครับ
โอ้สุดยอดเลย
ถ้าเป็นรุ่นพวกรุ่น FC หรือว่ารถทั่วไปเนี่ย เราต้องยกเบาะหลังออกนะถึงจะ ปรับหัวปรับได้ใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ใช่เราต้องยกเบาะหลังออกฮะ
แต่ตัวนี้ตัวปรับระดับเนี่ยมันไปอยู่ที่กระบอก
อ๋อไปอยู่ที่กระบอก
ไปอยู่ที่กระบอกตรงบูทหูล่างเลย
ล้วงเข้าไป
ล้วงเข้าไปแล้วก็หมุนแก๊ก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 มีตัวปรับมีตัวบอกระดับอยู่ชัดเจนนะครับ
หมุนได้เลย โอ้ โอ้อันนี้สะดวกมากๆเลยนะครับเพื่อนๆกับ
สะดวกมากๆเลยครับผม
Profender นะครับโช๊คสตรัทนะครับมาใหม่แต่ว่า feel ดีมากๆเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง
ครับผม ตัวนี้จะเป็นถนนปูนซีเมนต์นะ ไม่ได้ลาดยาง
โอ้โห
โอ
การตอบ้สนอง
ย
ดีมากๆเลยนะครับตรงนี้ โอ้โห
โอ
การตอ้บสนอง
ย
ดีมากๆเลยนะครับตรงนี้
ควบคุมรถได้อย่างมั่นใจมากครับผม รู้สึกว่าควบคุมง่ายนะ ควบคุมง่ายมากเลยสังเกตจากที่ผมขับดูคือแค่เหมือนแค่หมุนหมุนไปเฉยๆ
นี่ เดี๋ยวผมให้ดูนะพวงมาลัยนะ
นี่ครับ โอ้ ไม่เสียอาการเลยนะครับ
โอ้นี่เวลาเพื่อนๆแซงรถคันหน้าแล้วก็ตบกลับเข้าเลนเดิมแล้วก็แซงคันต่อไปแล้วตบกลับเลนเดิมอีกนะครับ รถคืออยู่นะครับจะไม่มีอาการเฟดออกข้างเหมือนโชคเดิมๆเลยนะครับโอ้โหสุดยอดมากๆเลยอ่ะ
ใช่ เหมือน นึกถึงความเป็นจริงอ่ะเหมือนเวลาเราแบบเราขับมารถคันหน้าแบบว่าเบรกกระทันหัน เงี้ยแล้วเราหักหลบปุ๊บ ไม่เสียอาการ
ใช่ต่อไปเราจะไป test บนถนนของจริงนะครับก็คือถนนยางนะครับถนนลาดยางกันเลยนะครับว่า อาการของรถเวลาเจอถนนที่เป็นหลังเต่าแล้วก็ การเก็บรอยต่อของช่วงถนนนะครับฟีลลิ่งจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าครับ
เราจะดูว่าเนี่ยสังเกตว่าแบบทางลาดยาง ที่มีตะปุ่มตะป่ำนิดนึงก็คือทางทั่วไปในเมือง นี่ครับก็ ขับได้อย่างสบายเหมือนรถเดิมเลยนะ เหมือนรถเดิมเลยเป็นสตรัทที่ให้ความนุ่ม
เป็นสตรัทที่นุ่มมากๆเลยนะครับโอ้โหแล้ว Profender นะครับเข้ามาจากโชคออฟโรดนะครับ แต่พอมาเปิดตัวเป็นทำเกี่ยวกับโชครถเก๋งแล้วก็มาเปิดตัวเป็นโชคสตรัทปรับเกลียวนี้ ผมบอกเลยว่าไม่น่าเชื่อว่าจะทำออกมาได้ดีขนาดนี้มันดีมากๆเลยครับ
ใช่ครับผมคือในบรรดาสตรัทอะตัวที่ไม่ข้าม30,000นะ ผมให้ตัวนี้นะจบสุด หรือว่าอ่ะ30,000ต้นๆก็ได้ ผมให้ตัวนี้จบสุดอะ ในราคาระดับนี้นะ เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่เราได้ลองเจ้ารถ CivicFC กับโช๊คสตรัทปรับเกลียวของ Profender โอ้ยมันทำได้ดีเลยนะคุณชินเกินความคาดหวังของเราไปอะครับ
ใช่ ใช่ครับ
ใช่
ไม่คิดว่าแบรนด์ที่ทำโช้คออฟโรด
อ่า
จะถ่ายทอด feeling ออกมา ใส่ในรถเก๋งอ่ะได้ดีขนาดนี้อ่ะ
ได้ดี ใช่
มันทั้งเก็บรอยต่อได้ดีมีทั้งความนุ่มแล้วก็มีทั้งความหนึบอยู่ในนั้นนะตัวนี้
จะไม่กระด้าง
มันไม่กระด้างเลยนะแล้วตัวนี้ที่สำคัญคือปรับแข็งอ่อนได้กี่ระดับนะไบกอน
16 ระดับหน้าหลังเลยนะครับ
ปรับได้16ระดับนะแล้วตัวนี้นะตัวโช้คนะมาด้วยระบบ
ใช่
monotube ด้วยนะ
monotube ข้างหลัง upside down
ข้างหลังได้ upside down อีก
ใช่
ถ้าเป็น strut ปกติเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตได้โช้คเนี่ยมันจะเป็นปกติคือแกนมันจะอยู่ด้านบน
ใช่หัวปรับจะอยู่ด้านบน
อ้าวจะอยู่ด้านบนแต่ไอ้ระบบ upside down เนี่ยมันจะมาสำหรับโช้คสตรัทที่ราคาแบบ สูงๆนั่นเลยนะ
แพงอ่ะเหมือนโช้คยุโรป
มันมาแบบสไตล์แบบว่าของรถยุโรปที่ใส่แบบพวกรถแบบแพงๆกันนะแต่อันนี้คือทางค่าย
แบรนด์ ใช่
Profender คือได้ทำมาในราคาที่ทุกท่านเนี่ยเอื้อมถึงนะครับตัวนี้ราคาผมบอกได้เลยงบไม่เกิน 30,000 นะคือมันออกมาเพื่อค่าจริงๆอ่ะ
ใช่ไม่เกิน 30,000 ผมให้ชุดนี้คือเป็นชุดที่จบที่สุด
ใช่
ต่อให้เป็น 30,000 ต้นด้วยอ้าว
ผมให้ไปถึง 40,000 เลยผมยังไม่เห็นแบรนด์ไหนที่มันจะมาสู้ตัวนี้ได้เลยมันเกิดมาเพื่อค่าจริงๆอ่ะตัวเนี้ยแล้วก็รู้สึกยังไงบ้างสำหรับสตรัทตัวนี้
ใช่ จากที่ขับไปรู้สึกว่าตัวนี้จะไม่กระด้างจะให้ความหนึบที่นุ่มนวลแต่ในความนุ่มนวลนั้นน่ะไม่ใช่หมายความว่าอุ้ยมันโยนหรือว่ามันอะไรนะมันหนึบคือมันหนึบจริงๆคือวัยรุ่นชอบผู้ใหญ่สายซิ่งชอบ
ใช่
เด็กนั่งได้ผู้ใหญ่ก็นั่งได้
เพื่อนๆก็เห็นแล้วว่ามือไบก้อนขนาดนี้ตีนไบก้อนขนาดไหนเนี่ยเหยียบไปนี่แทบทะลุรถแล้วการที่แบบเราแซงคันหน้าแล้วกลับเข้าเลนเดิมเนี่ยรถมันก็ไม่มีอาการเฟดออกข้างหรือไม่มีการเสียอาการเลยคือทำออกมาได้ดีมากๆเลยถ้าเพื่อนๆคนไหนนะสนใจโช๊คสตรัทปรับเกลียว
ใช่
Profender นะจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ร้าน Dreamcar Superwheel นะเรามีคำตอบนะแล้วเรามีของให้ทุกท่านเห็นของจริงนะครับอันนี้
ถ้าหากทุกท่านสนใจนะครับสตาร์ท Profender ของรถเก๋งหรือว่าจะเป็นของพวกรถกระบะพวกยกสูงอะไรเนี้ยอย่างนี้นะครับทางร้าน Dreamcar Superwheel สุราษฎร์ธานีของเรานะครับมีสินค้าให้ทุกท่านนะครับสนใจโทรได้ที่เบอร์ 077-289-888 นะครับผมหรือลูกค้าสามารถทักมาใน inbox เพจ Facebook ได้นะครับผมที่ Dreamcar Superwheel นะครับผม
ทางร้านเรามีทีมงานมืออาชีพนะครับคอยตอบทุกปัญหาของลูกค้านะครับอย่าลืมคิดถึงการแต่งรถคิดถึง Dreamcar ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งให้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับทุกวันเวลา 10 โมงท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ